2-3 วันมานี้ราคาน้ำมันปรับลดลงอย่างน่าแปลกใจ นั่นรวมไปถึงว่าหุ้นในตระกูล PTT ทั้งหลายเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะนำหน้าด้วย P อะไรก็ตามเนี่ยหล่นกราวรูดเป็นประวัติการเลยอาจารย์ครับ พอไปดูในแหล่งน้ำมันอย่างเช่นตลาดเอเปกเนี่ยนะครับมันมีการปรับลดราคาลงมาด้วยเนี่ยมันบอกอะไรเราบ้างไหมครับอาจารย์
คือมันเป็นการตกลงกันไม่ได้ที่เขาฮั้วกัน
อ๋อเหรอฮะ
เพราะปกติเนี่ย น้ำมันเนี่ยที่ราคามันสูงเพราะว่ามันฮั้วกัน
ครับมันคือใครฮะ
เขาเรียกว่ารวมหัวมันก็คือโอเปก
ครับ
ที่ทักษิณสมัยหนึ่งอยากจะ เอาข้าวไปฮั้วกับประเทศอื่นๆแล้วผมก็เคยเตือนว่ามันทำไม่ได้เหมือนน้ำมันหรอก
อืม ครับ
แต่ว่าเอาละวันนี้จะไม่พูดถึง จะเลิกวิจารณ์ทักษิณขี้เกียจด่ามัน
ถ้าเราเก็บข้าวไว้เนี่ยไม่มีคนละเราก็จะค่อยปล่อยไปตอนราคามันสูงขึ้น
อันนั้นพินาศผมเคยเตือนแล้วว่ามันทำไม่ได้แล้วก็ยิ่งลักษณ์ก็ดันมาทำแล้วก็เจ๊ง
ครับอืม
แต่น้ำมัน
แต่น้ำมันทำได้เหรอฮะ
มันทำได้
ทำไมถึงทำได้
คือเขาตกลงกัน ว่าผู้ที่ขุดน้ำมันออกมาทั้งหลาย เราอยากจะให้น้ำมันมันราคาในตลาดโลกมันขึ้นไปถึงระดับที่เท่าไหร่
อืม
ก็ต้องควบคุมปริมาณว่าปริมาณที่ เอาออกมาจะต้องออกมาในปริมาณประเทศละเท่าไหร่
ครับ
และจะต้องควบคุมกันให้ได้จริงๆนะ แล้วมันก็ตกลงกันเป็นช่วงช่วงช่วง คุณเคยเห็นไหมว่าน้ำมันมันเคยขึ้นไปถึงบาร์เรลหนึ่งเป็น100 เหรียญมาแล้ว
ครับใช่ครับ
และคุณรู้ไหมว่าทำไมมันขึ้นต่อจากนั้นไม่ได้อีก
ทำไมถึงไม่ได้แล้ว
เพราะสหรัฐอเมริกาไปพบหินชนวนที่เขาเรียกว่าเชล
อ่าฮะ
หินเชล
ครับ
หรือหินผมเรียกหินชนวนแล้วกันเอาแบบไทยๆซึ่งในหินชนวนเนี่ยมันเป็นหินที่พอไปบดไปบี้มาแล้วเนี่ยมันมีน้ำมันอยู่ข้างใน
ครับ เอา
สหรัฐอเมริกาพบมหาศาลเลย
ครับ
พอราคาขึ้นอเมริกาบอกมึงขึ้นกูก็ชอบเลยกูก็ขายเพลินเลย พอขายออกมาราคามันก็ลง
เออ ครับ
ขายมาราคามันก็ลง แล้วตอนนี้เนี่ยก็ปรากฏว่าโอเปกมันตกลงกันไม่ได้ด้วยที่ขุดน้ำมันไม่ว่าจะเป็นซาอุอิรักอิหร่านอะไรก็ตาม
อืม
พอมันตกลงกันไม่ได้ต่างคนต่างผลิต
มันก็ต่างคนต่างขุดต่างคนต่างปล่อยออกตลาด
ราคาตลาดก็เลย ลดลงถึง 30%
โอ้
แต่ราคาลด 30% ที่คุณพูดเมื่อกี้นี้เมืองไทยวันที่9วันที่10ลดไปเท่าไหร่นะครับวันละ
ครับ วันละ60สตางค์ <laughs> เกินครึ่งเกิน50ตังค์อีกอะ เกือบบาท
แล้วคุณเคยได้ยินไหมว่า เนี่ยคุณเห็นแล้วใช่ไหมลดไป60
ครับ
สตางค์
60สตางค์
2 วัน และมันจะค่อยๆมันไม่ยอมลดเร็วมันหนืดมันค่อยๆลด
อืม
คุณลองคิดดูนะแต่ถ้ายามเวลาราคาน้ำมันมันขึ้น คุณรู้ไหมว่าราคาที่ขายปลีกจะเป็นไงครับ
ก็ขึ้น
มันขึ้นทันทีเลย
ใช่
มันไม่ทยอยขึ้น
ขึ้นแบบไม่หนืดด้วย
แล้วถ้า ขึ้นแบบไม่หนืด คือคุณต้นทุนกูสูงมากูก็สูงไป
กูขึ้นเลย
แต่เวลาต้นทุนกูลดลงกูก็ลดลงบ้าง
<laughs> ลงอย่างช้าๆลงอย่างระมัดระวังกลัวล้ม
แต่ค่อยๆล งอย่างหนืดหนืด ดูปรากฏการณ์อันนี้ก็พอจะมองเห็นว่า ตลาดน้ำมันของไทยไม่แข่งขันกันเต็มที่
อืม
ดูจากปรากฏการณ์ราคาที่ถูกตั้งขึ้น
ครับ
เวลาขึ้นเขาจะอ้างทันทีว่า
ต้นทุนขึ้น
เราบอกอ้าวสต็อกเก่าคุณมีตั้งเยอะตั้งแยะแล้วคุณทำไมเวลาราคาน้ำมันดิบขึ้นคุณขึ้นทันทีเลยคุณขึ้นเต็มที่เลยเขาจะตอบว่าไงรู้ไหมครับ
ว่าไงครับ
เขาก็จะตอบแล้วเขาก็พูดถูกนะครับ เขาก็จะตอบว่า มีสต็อกก็จริงแต่พอใช้หมดแล้วมันก็ต้องซื้อมาราคามันก็สูง
อืม
เพราะฉะนั้น เขาก็ต้องขึ้นเพราะว่าเขาหาใหม่ไม่ได้
อืม
หาใหม่ก็ต้องเป็นราคาสูง
ครับ
แต่ถึงเวลาลง เขาจะไม่ใช้ลอจิกเดียวกันเขาจะไม่ตอบแบบนั้น
<laughs>
แต่เขาจะไปตอบว่าไงรู้ไหมครับ
ว่าไงครับอาจารย์
เขาจะไปตอบว่า <coughs> มันต้องค่อยๆลงสิแค่นี้ก็ขาดทุนอยู่แล้วเพราะว่าไอ้สต็อกน้ำมันเก่าเนี่ยมันซื้อมาราคาแพง
อืม มันซื้อมาแพง <laughs> เอา
<laughs> เหตุผลมันก็มีด้วยกันทั้งสองฝ่าย เหตุผลมันสามารถจะอธิบายเพื่อเอาตัวเองได้ผลประโยชน์ได้
<laughs> ครับ
ถ้าคุณอยู่ในตลาดที่ไม่แข่งขันอย่างสมบูรณ์
อืม
แต่ถ้าแข่งขันกันปั๊บเนี่ย ราคาตลาดโลกลง ราคาน้ำมันดิบลง ถ้า บริษัทจิตรกรไม่ยอมลง
ครับ
แค่60 ตังค์
อืม
บริษัทเจิมศักดิ์
จะลงทำไมล่ะ
บริษัทอื่นๆไม่ถ้าคุณลงแค่60ผมชิงตลาดคุณเลยผมลงเลยบาท20ก่อนเลย
<laughs> อืม อ๋อเอางั้นนะ
ผมแข่งคุณเพราะต้นทุนผมต่ำนี่
ครับ
เรื่องอะไรผมรีบชิงตลาดขายปริมาณให้มาก
อืม อันนั้นคือมันแข่งขันกันไง
หรือผมอาจจะลด มันแข่งขันกัน
อันนั้นคือมันแข่งกัน
แต่ถ้ามัน
ถ้ามันไม่แข่งกันมันก็พร้อมใจกันลงพร้อมๆกันด้วยอัตราเดียวกัน
ไม่แข่ง แล้วเขาก็ดูปตท.กับบางจากเป็นหลัก
ครับ
ถ้าปตท.ลงแค่60 ตังค์ผมเป็นเชลผมเป็นเอสโซธุระอะไรกูจะไปลงมากกว่านี้
จะลงเยอะกว่านั้น
<laughs> ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มันก็เลยกลายเป็นตลาดที่ไม่แข่งขันและมี price leadership
อืม
ภาษาเศรษฐศาสตร์ก็เรียกว่ามีผู้
ชี้นำตลาด
ที่นำราคาชี้นำเป็น
อืม
price leader
ครับ
นำไปทางไหนคนเขาก็ตามแห่ไปด้วย
อืม
ตกลงก็แบ่งกันฮั้วกันดูแลช่วยกันเกาหลังกัน เรียกว่าตลาดเป็นแบบคล้ายๆกับว่าภาษาเศรษฐศาสตร์เรียกผู้ขายน้อยราย
<laughs>
ที่ยังมีอิทธิพลเหนือตลาดอยู่บ้าง
อืม ครับ
ไม่ถึงกับไม่แข่งกันทีเดียวแต่ว่ายังมีอิทธิพล
อืม
เหนือตลาดอยู่
ครับ
คุณไปเห็น ว่าคุณธีรชัยเนี่ยเขาให้ความเห็นอะไรพวกนี้ไหมแต่ก่อนที่จะไปถึงธีรชัย
ครับ
ผมอยากจะเพิ่มอีกสักนิดหนึ่งว่า เวลาที่ ราคาน้ำมันมันขึ้นกับราคาน้ำมันมันลง บริษัทที่ขายน้ำมันที่ต้องมีสต็อกเนี่ยมันจะมีกำไรและขาดทุนต่างกัน
ครับ
เช่นในยามที่ราคากำลังทยอยขึ้นขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นเอา บริษัทพวกนี้จะรวยเพราะอะไรครับ
เพราะอะไรครับ
เพราะคุณมีสต็อกก่อนที่จะขาย
อืม
คุณซื้อมาถูก ยังขายไม่หมดวันนี้ จะขายต่อไปในวันข้างหน้าแต่ข้างหน้ามันแพงขึ้น
ราคาขึ้น
คุณก็กำไร
อืมใช่
ราคามันสูงขึ้นคุณก็รวยขึ้นถูกไหมครับ
ครับ ถูกครับ
เพราะของคุณซื้อมาถูกและขายแพงขึ้นแพงขึ้นแพงขึ้นถูกไหมครับ
ครับ
แต่ยามที่ราคามันลดลงลดลงลดลงเนี่ย
<laughs>
ของในสต็อกคุณเนี่ยมันแพงตอนซื้อมาตอนผลิตถูกไหมครับ
ครับ
คุณก็ขายต่ำลงคุณก็มีแต่ จะขาดทุนมากขึ้นถูกไหมครับ
ถูกครับ
ด้วยเหตุนี้ราคาหุ้นของบริษัทพวกนี้จึงลดลงในยามนี้ พอจะเข้าใจใช่ไหมครับ
อืม ครับ
คราวนี้ก็ประเด็นสุดท้ายที่อยากจะพูดตรงนี้ก็คือว่า มีคนเลยตั้งคำถามว่า แล้วถ้าเกิดราคาน้ำมันในประเทศไทยมันไม่แข่งขันกันจริง
อืม
รัฐควรจะคุมราคาไหม
ควรไหมฮะ
นี่คือเป็นประเด็นใหญ่
ครับ
ถ้ามันไม่แข่งขันกันจริง รัฐหน้าที่จะเข้าไปแทรกแซงได้
อืม
อย่างน้อย ไปคำนวณดูว่าน้ำมันเนี่ยเราสั่งมาจำนวนหนึ่งแล้วเราก็ส่งออกไปอีกจำนวนหนึ่งเราส่งออกนอกด้วยนะครับเพราะเป็นน้ำมันคนละประเภทกัน
ครับ ครับ อืม
อย่างน้อยราคาภายในประเทศควรจะเท่ากับราคาส่งออกที่เราส่งออก
อืม
ถ้าไปปรับคุณภาพที่เราใช้ในประเทศแพงกว่าก็ให้สูงขึ้นตามสัดส่วน คุณนึกออกใช่ไหม
ครับ
ไม่ใช่ให้ข้างในปล่อยให้ข้างใน ไปไม่แข่งขันแล้วก็ไปกำหนดราคาทำให้ราคามันหนืด
อืม
ทำให้ราคามันถึงเวลาลงก็ไม่ค่อยจะลงเพราะมันไม่แข่งขันกันอยู่แล้ว
ครับ
อ่ะคุณธีรชัยว่าไงที่ไปเราไปเจอใน Facebook คุณธีรชัยว่าไงครับ
คุณธีรชัยนี่เป็นอีกประเด็นหนึ่งเลยเป็นการแนะให้ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยลดราคาพลังงานดีกว่าดูแลประชาชนด้วยการเอาเงินไปแจกนะครับคุณธีรชัยบอกว่านายกควรลดราคาพลังงานดีกว่าแจกเงิน คุณรสนาตั้งคำถามทำไมราคาน้ำมันในไทยไม่ลดลงในสัดส่วนเดียวกับตลาดโลกผมเคยได้ยินคุณอภิสิทธิ์ถามคำถามเช่นกันในเวทีถกแถลงที่ทำเนียบรัฐบาลที่ภาคประชาชนคัดค้านการเปิดสำรวจรอบใหม่ในรูปสัมปทานคำตอบตอนนั้นก็คือโรงกลั่นในไทยมีการแข่งขันกันน้อยและมีบริษัทยักษ์ใหญ่รายหนึ่งควบคุมกำลังการกลั่นอยู่ประมาณ60%ของทั้งประเทศดังนั้นเมื่อราคาในประเทศลดลงน้อยกว่าราคาตลาดโลกก็ย่อมหมายความว่าโรงกลั่นตักตวงกำไรมากขึ้นในวงเล็บเว้นแต่โรงกลั่นไม่สามารถซื้อน้ำมันดิบในราคาตลาดโลกที่ต่ำลง ถามว่าท่านนายกควรจะทำอย่างไรให้ราคาน้ำมันแก่ประชาชนเป็นธรรมตอบว่าท่านควรสั่งการให้กระทรวงพลังงานกำหนดให้โรงกลั่นตั้งราคาขายในประเทศในราคาไม่เกินราคาที่โรงกลั่นส่งออกกติกานี้เป็นธรรมมากที่สุดเพราะราคาส่งออกเป็นราคาที่กำหนดโดยโรงกลั่นกันเองนอกจากนี้ท่านควรสั่งให้กระทรวงการคลังพิจารณาออกกฎหมายพิเศษเก็บภาษีจากกำไรส่วนเกินในอัตราสูงกว่าปกติเพื่อกระทรวงการคลังจะได้ลดหรือเลิกเก็บภาษีสรรพสามิตภาษีนี้ให้เก็บไปเรื่อยๆจนกว่าบริษัทยักษ์ใหญ่รายนั้นจะขายโรงกลั่นออกไปให้เหลือควบคุมกำลังกลั่นไม่เกิน1 ใน 4ของประเทศนี่คือข้อเสนอของคุณธีรชัยครับ
คุณธีรชัยนี่เป็นอดีตรัฐมนตรีคลังใช่ไหมครับ แล้วก็เคยเป็นรองผู้ว่า
ใช่ครับ
ธนาคารแห่งประเทศไทย
ธนาคารแห่งประเทศไทยครับ
มาก่อน นะครับ ก็เป็นนักเศรษฐศาสตร์คนหนึ่ง
อืม
ก็ นักเศรษฐศาสตร์ก็จะชอบการแข่งขัน แล้วก็ไม่ชอบการผูกขาด
อืม
ก็เป็นเหมือนกันหมด
ถูก
นะครับ
<laughs> เจิมศักดิ์ก็เช่นกัน <laughs>
ใช่ครับ